หน่อยเนาะ เว้าเป็นฟังจะหน่อยว่าแต่ก่อนหลวงตาเป็นนั่นนั่น ก็เคยปฏิบัติมาได้แต่พรรษาแรกพรรษาสองพุ่นนะ แต่ว่ายังไม่บ่เข้าใจปานใด ไปวัดพีก็ไป พระเดชพระคุณหลวงพ่อดักหลายเทื่อได้หลวงตาจึงยอมนะ ดักใจอีหลีเด้ บางเทื่อไปอยู่เดือนหนึ่งจังซี่ พอยามมื้อแลงเนี่ยสี่โมงแลงแผ่เมตตาแล้วหลวงตาก็ เฮ็ดกสิณแต่อยู่บ่ชะเนงพี่ เอาผ้ามาสี่เหลี่ยมแล้วก็สีขาวแล้วก็เอาแก้วมากวบก็ขีดเอาสีเขียวไป ทาวงกลม เพ่งกสิณ บ่มีผู้ใดสอนนะแต่ว่ามันหักมักจังได๋บ่แล้ว หลวงตาก็เลย พอเพิ่นแผ่เมตตาแล้วหลวงตาก็เข้าห้องปิดประตูก็ก็บ่ให้ไปเห็นเลย หลวงตาก็ไปเพ่ง นี่ลัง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 ลังดังนี่ลังนี่ลังนี่ลังเขียวเขียวเขียวจังซี่นะ เฮ็ดอยู่ได้จักมื้อบ่พระเดชพระคุณหลวงพ่อมาสอบอารมณ์บัดนี้ พอไปกราบเพิ่นปั๊บ หลวงพ่อถามก่อนเลยมักสีเขียวบ่เพิ่นนะ คันซั่นหลวงตาบ่ยอมง่ายนะ ทิฏฐิหลายอีหลี พระเดชพระคุณหลวงพ่อมักสีเขียว ก็เลยขนาด เฮ็ดนี่ก็ต้องล็อกประตูเพิ่นเด้ แล้วก็บ่เว้าเพิ่นไผฟัง พระเดชพระคุณหลวงพ่อเพิ่นรู้จัก ก็เลย ใจมันก็เลยอ่อนลงอ่อนลงจังซี่นะ บางเข้ามาเข้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อเพิ่นคักเติบอีหลีเนี่ย คันสมมุติว่า หลวงตาภาวนาไปมันติดเรื่องหยัง บ่ทันได้ไปส่งอารมณ์เพิ่นเทศก่อนนะ เครื่องกระเทศให้หลวงตาฟังผู้เดียวนี่นะ ปานนั้นอีหลีเนี่ย ช่วงหนึ่งหลวงตาไปภาวนา พอจิตมัน เฮาภาวนาพองเนาะยุบหนอพองหนอยุบหนอภาวนาไปอย่างนี้นะ บางครั้งบางคราวมันก็รวมเขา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 จักหน่อย พอรวมเขาจักหน่อยแล้วล่ะ มันสิ นึกถึงบาปที่เคยเห็นมา โดยเฉพาะเห็นให้โยมแม่บ่สำบายใจ บ่ได้กินข้าวเบิดมื้อเลยโยมแม่ พอมันแวบขึ้นมาจนมันฟุ้งเลยบัดนี้ ฟุ้งซ่าน เกิดความไม่สบายใจรำคาญใจว่าเราไม่น่าเลย ทำให้แม่ไม่สบายใจไม่ได้กินข้าวทั้งวัน พอโยมแม่หันเพิ่นเลี้ยงเพิ่นฆ่าสัตว์เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า โยมพ่อคือกัน ตั้งแต่ตีสองตีสามนี่ได้ซุ่มกับของ ไปหนองบัวไต่กิโลเกือบสองกิโลพุ่นนะ ทางย่างนะ ได้แต่กระตาหมากก็ไป ไปหอดไปหาป่าฆ่าสัตว์มาเลี้ยงลูก เงินมา พ่อกับแม่ เพิ่นบ่ได้คำนึงถึงชีวิตเพิ่นจะลำบาก บ่แม่นธรรมดาคันว่าถึงนึกถึงคุณของพ่อของแม่ บัดนี้เพิ่นพ่อเพิ่นใดแล้วก็เพิ่นก็มา มาฮอดลางเทื่อก็สองโมงจังฮอด มาฮอดก็มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินขาปูขาปลาทั้งต้มทั้งป่นทั้งหยัง จังซี่นะ หลวงตาจะแม่นจังเป็ดเป็นเล็กน้อยอยู่ได้นี่แต่ว่าคือเบิ่งเดี๋ยวนี้คิดบ่ออกว่าเว้าหยัง แต่คือสิสาเหตุเกิดจากความหิวข้าวบางทรง เว้ากระซากกระจากกระจากกระจากเลยกับโยมแม่เบิ่งลักษณะนั้น โยมแม่ก็บ่ยอมเลย ยังเฮ็ดอาหารเสยอยู่ จนแล้วพุ่นนะ พอแล้วแล้วมันก็ตักใส่ถ้วยใส่ผ้าขาวยกออกมาพากันกินซะเด้อพุ่นนะโยมแม่ว่า แล้วก็ได้กระตาหมากลงเฮือนไปเลย ประมาณสิบโมงปลายเกือบเพลพุ่นนะ เพิ่นเฮ็ดอาหารปันลูกกิน หลวงตาก็เข้าไปหาพระเขา แล้วก็กิน เด็กน้อย กินไปคิดไปกินไปคิดไปมันแข็งเลย กลืนบ่ลงเลย ก็ยกพระเขาไปไว้ในตู้คือเก่า ก็ไปนอนอยู่ในเฮือนบัดนี้ คือเห็นแม่บัดนี้ อันนี้ความความรู้สึกตัวนี้มันยังชัดเจนอยู่ คือ ถึงแม่ว่าโอ้แม่บ่ทันได้กินข้าว เฮาก็บ่น่าสิเว้าแฮงปานนั้นจังซี่นะความคิดเด็กน้อย เที่ยงแม่คือสิมา ก็นอนคิดอยู่จังซั่นแหละ บัดถ้า เที่ยงแม่บ่มาอีกบัดนี้ก็คิดต่ออีกบัดนี้ ตอนบ่ายโมงบ่ายสองแม่คือสิมากินข้าว ก็บ่มาอีก ฮอดยามมื้อแลงก็บ่มา พอมันแลงลงไปแลงลงไปก็คิดบัดนี้ แม่คือเสียใจแฮงหรือฆ่าตัวตายซะบ่น้อคิดปานนั้นเด้ เด็กน้อยเนาะ พอขึ้นไปขึ้นมานอนขึ้นไปขึ้นมาตะเวนแดงลงแดงลงแดงลงประมาณห้าโมงแลง แม่ก็บ่ทันได้มาอยู่ ข้าวก็บ่ได้กินเบิดมื้อน้ำก็บ่ได้กินเบิดมื้อ หลวงตาก็เลยขึ้นไปขึ้นมาคันที่ไปย่านแม่หายความรู้สึกของเด็กน้อย แต่ว่า บัดถ้ามันคิดสุดๆแล้วล่ะนะหายก็ไปเพิ่นว่า ย่านแม่ตาย ลุกจากมานอนได้บัดนี้ ก็ลงเฮือนไปก็ทั้งยางทั้งแลนทั้งยางทั้งแลน วิตกกังวล ใกล้สิฮอดหน้าหน้าเพิ่นหน้าอยู่ อยู่ใกล้บ้านอยู่อยู่ติดบ้านนะหน้า มีสวนกล้วยใหญ่อยู่สวนหนึ่งอยู่หน้านะ หลวงตาก็เข้าไป ไปฮอดใกล้เท่าใดแห้งเบิ่ง แม่สิอยู่ไสย่านแม่ตาย ความรู้สึก พอดีเข้าไปใกล้ๆสวนกล้วยแล้วแล้ว เห็นใบตองกล้วยมันติ่งโน่นเน่นโน่นเน่นอยู่จังซี่นะ เอ๊ะมีหยังนอนอยู่ว่าซั่นก็เลยส่องไปส่องมาส่องไปมาเห็นแม่กำลังจีบใบตองกล้วย สิกลับบ้าน ความรู้สึก ในข้าวหันดีใจยาวเลย แม่บ่ตาย ก็คือต่ออยู่ว่าแม่หายก็บ่เป็นหยังที่เข้าไปหาแม่ ก็เลยย่างเข้าไปหาแม่ พอไปฮอดแม่เพิ่นเห็นปุ๊บบัดนี้ แม่เพิ่นว่าจังได๋ มาหยังบักหลา ประทับใจจนถึงปัจจุบันเนี่ย ลูกส่วนมากบ่เข้าใจพ่อเข้าใจแม่ ว่าแต่พ่อแม่สร้างว่าแต่พ่อแม่สิหายว่าแต่พ่อแม่สิตี สิฆ่า แต่ความจริง เมตตาล้น ฟ้าเหลือแผ่นดิน โอ้จะเป็นประทับใจแห้ง ก็เพิ่นโยมแม่อันนี้ บัดนี้จังแม่ก็เลยพาเมื่อเมื่อเฮือนจังซี่นะ จากหันมาก็ บ่คิดได้ ขนาดบวชใหม่ๆก็บ่คิดได้ ก็ขอขมาโทษอยู่แต่ว่าขอขมาโทษแบบบ่รู้จักเรื่องนั่นนะ เพิ่นพาเฮ็ด ช่วงบวชนะปีหนึ่งเก้านะ อยู่มาอยู่มาตามลำดับบวชมาก็ไป ปฏิบัติกรรมฐานอยู่แต่ว่าบ่ขึ้นนะ บัดถ้ามันสิขึ้นมาขึ้นอยู่บวชอันวัดผิดโสภารามนี่ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเมื่อมันเกิดมายามใดนี่ปุ้ง แล้วก็ กำหนดคิดหนอ คิดหนอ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  ก็มันสิลงใส่เวลาโดนเติบอีหลี มันที่คอยอ่อนลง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 ในที่สุดก็หายวับไป แล้วก็ภาวนาต่อไปนานๆโผล่ขึ้นมาอีกบัดนี้ โผล่ยามใด <laughs> เป็นเรื่องอีหลี เห็นบ่ แม่นจักมือหรือสองมือนี่แหละ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเทศเลย เห็นบ่ วันนี้หลวงพ่อจะได้น้อมนำเอาธรรมะ ในเรื่องกรรมันตราย มาอธิบายขยายความเพื่อเพิ่มเติมเสริมการปฏิบัติ ของท่านทั้งหลายสืบไปพระนะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระกไลมากรรมมันตรายอันตรายเอาเกิดจากกรรม ก็เลยว่าเรื่องอนันตริยกรรมบัดนี้ ถ้าผู้ใดใครก็ตามถ้าฆ่าพ่อ ของตัวเอง ฆ่าแม่ของตัวเองอันนี้ชื่อว่าเป็นอนันตริยกรรม ฆ่าพระอรหันต์ ก็เป็นอนันตริยกรรม ทำลาย พระพุทธเจ้า พระโลหิตห่อขึ้นไปเป็นอนันตริยกรรม และยังสงให้แตกจากกันอันนี้เป็นอนันตริยกรรม กรรมอันนี้มันจะเกิดมา กั้นการประพฤติปฏิบัติธรรม ไม่ให้ผู้ปฏิบัตินั้นได้บรรลุสมาธิสมาบัติมรรคผลพระนิพพาน ที่แจ้งแสดงไป ถ้าบุคคลนั้นแม้จะทำบุญมา เมื่อจวนจวนจิตจะดับ อนันตริยกรรมจะเกิดขึ้น ครอบงำจิตตายเพราะจิตดวงนั้นลงสู่อเวจีมหานรก แสดงไปจังสี่ บัดนี้วกได้บัดนี้ สรุปให้ฟัง ถ้าไม่ถึงอย่างนั้น แต่ถ้าผู้ใดใครก็ตาม ทำให้พ่อแม่ไม่สบายใจแวบ โอ้ยจะมันมันแจ่มแจ้งใครดิจารย์มหา ว่าแม่นเทศในหลวงตาฟังผู้เดียวมือ หลวงตาก็นั่งฟัง พระก็เลยแสดงไปเรื่องเหตุบาปกับพ่อกับแม่ต่างๆอย่างที่นะ คำพูดก็ตามการกระทำก็ตามทำให้พ่อแม่เสียใจร้องห่มร้องไห้จนน้ำตาไหล ก็เลยแสดงไปเรื่องมุ่นี่ โอ้ยจะแม่นมันแจ่มแจ้งและชัดเจน มันจะเกิดขึ้นมากั้นกระแสจิต หลวงพ่อคุณว่า มันก็กั้นอยู่แล้วนะมัน ภาวนาไปภาวนาไปขั้นต้นนี้เกิดขึ้นมาปุ่มย่ำไหนนี่พุ่งใหญ่เลยขนาดกำหนดจังใดก็ มันกับกว่าที่มันสิลงอย่างที่นะ บาปคักอีดี พระเดชพระคุณหลวงพ่อเลยสรุปให้ฟังสั้นๆว่า ถ้าเราผิด ต่อพ่อต่อคุณแม่ เราต้องขอขมาลาโทษท่าน ถ้าท่านมีชีวิตอยู่ ก็ต้องไปขอขมาลาโทษต่อหน้าของท่าน ทั้งพ่อทั้งแม่ หรือท่านถึงแก่กรรมตายไปแล้ว ถ้ามีหลุมฝังศพก็ไปขอ ขมาโทษที่หลุมฝังศพ ถ้ามีอัฐิมีกระดูกก็ไปขอขมาโทษที่กระดูก ถ้าไม่ทำอย่างนั้นโอกาสจะบรรลุมรรคผลนิพพานเป็นอันไม่มีพะนะโอ้ยจะไม่ขักแห้ง จังสินะ แล้วมันพระเดชพระคุณหลวงพ่อเลยว่าถ้าสมมติว่าหลุมฝังศพก็มีกระดูกก็มีอะไรอะไรก็ไม่มีทำยังไง เข้าไปหาสงฆ์ พระภิกษุสงฆ์อย่างน้อยสี่รูปเป็นสงฆ์ แล้วเราไปขอขมาโทษพ่อขอขมาโทษแม่ ให้สงฆ์เป็นผู้รับขมาแทน บาปนี้จึงจะหมดไปสิ้นไปสูญไปไม่กั้นการบรรลุประพฤติการประพฤติปฏิบัติธรรม พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็เลยเว้ามันฟังขักกระดอกกระเดือก พ่อออกจากปริวาส กลับเมื่อบาทในนครพนม จึงไปขอขมาโทษโยมพ่อโยมแม่ เวลาขอขมาโทษหลวงตาก็ให้พวกโยมเอื่อยโยมหยังไปฟังนำ ที่ได้รู้จัก หลวงตาได้ชี้แจงซะก่อนตั้งแต่หลวงตาตั้งแต่ข้าวยังน้อยเคยเห็นแต่โยมแม่บ่สบายใจโยมพ่อบ่สบายใจบ้างแต่โยมแม่นี่หนักกว่า ก็เลยเว้าไปฟังเบิดโยมแม่โยมพ่อก็นั่งฟังอยู่เลย แบบเพิ่นที่ว่าโอ้ยพ่อกับแม่บ่ได้ถือโทษโกรธเคืองหยัง พ่อแม่บ่ได้ถือโทษโกรธเคืองอะไร เรื่องจบแล้วก็คือจบแล้วพ่อแม่ลืมหมดแล้ว เพิ่นก็บอกจังสิโยมพ่อโยมแม่ แต่ว่าบาปมันบ่แม่นติล่ะ บ่แม่นธรรมดาที่จะมาหาย จังซี่นั่นล่ะ หลวงตาก็เลยขอขมาโทษวิธีขอขมาโทษหลวงพ่อเพิ่นก็สอนนะ เรา มีเครื่องสักการะมีขันธ์ห้าก็ดีมีพุ่มดอกไม้ก็ดี แต่ไม่กราบเพราะว่าพ่อแม่เป็นฆราวาสท่านหลวงพ่อเพิ่นว่าแต่เฮาก็ยกขันขึ้นยกขันขึ้นแล้วก็ตั้งนะโมแล้วก็กล่าวคำขอขมาลาโทษต่อหน้าท่าน แล้วก็ยกขันให้โยมพ่อ หรือถ้าสมมติว่ามีแต่โยมแม่ท่านวางผ้าลงเราก็วางลงตรงนั้น เมื่อท่านอโหสิกรรมให้แล้วบาปทั้งหลายทั้งปวงก็จะสงบระงับดับสิ้นไม่เหลือเลยพะนะ หลวงตาก็เฮ็ดตามเบิดสุอย่างพระเดชพระคุณหลวงพ่อมันสอน ตั้งแต่หันมา คือกันกับ มือสกปรกเอาความสกปรกออกหมดสิ้น คือกันมัน บอกขึ้นมาจักหน่อยอันอันความบ่สบายใจแม้แต่นึกถึง จิตใจก็บ่ได้ขุ่นมัวหยัง เพราะมันตั้งใจเฮ็ดดีๆ จังซี่นะ โอ้ยจะแม่นดีแฮงพระเดชพระคุณหลวงพ่อมันเทศช่วงนั้น มันนี่มีโอกาส ยี่สิบเก้า พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ก็เลยไปจำพรรษา บวชได้สิบปีจังได้ไปจำพรรษาในหลวงพ่อใหญ่ ก็เลยตั้งจิตตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมท่านเนาะ เมื่อเหตุตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นแนะนำคำสอน เพิ่นชี้แนะแนวทางให้จะได้เฮาปฏิบัติตามนั้นเราไม่ต้องคิด คนที่คุ้นเคยเส้นทางแล้วท่านบอกอย่างไรมันถูกหมด หน้าที่เราคือเดินตาม ปฏิบัติอย่างเดียว อันนี้มันก็เลย เศร้าเป็นทุกข์จันมา อันนี้ว่ามันฟังเพราะคุณแม่เพิ่นว่าขึ้นมานะก็เลยคือสวดสนอก ก็เลยบ่เป็นคือเก่า ไผเฮ็ดดีก็สาธุไผเฮ็ดบ่ดีก็ เฮาก็เมตตาสงสาร ไม่ต้องเป็นทุกข์กับใครในโลก หลวงตาก็เลยเอามาเขียนไว้ จอมมหาเจริญเพิ่น อัน ไปสั่งแผ่นหินหินใหญ่ก้อนหินใหญ่นะหนาประมาณนี้แหละเนี่ย สูงสองเมตร เพิ่นจารึก ความเบาของหลวงตาตัวนี้ไว้นะ จังซี่นะ อย่าหนาบูด หลวงไผมากก็สั่งฝากเด้อหลวงตาก็ฝากอย่าหนาบูดเด้อหลวงตาสิว่าจังซี่ อย่าหนาบึ้งอย่าหนาเข่งอย่าหนางอ อย่าเครียดให้คนอย่าสูญให้คนอย่าสร้างคน อย่าตั๋วคนอย่าปล่อยคนอย่าด่าคนอย่าส่อเสียดคน อย่าพูดเลวไหลไร้สาระ อย่าดูถูกเหยียดหยามประนามคน และอย่าเป็นทุกข์กับคนทั้งโลก และสิ่งใดๆที่มีอยู่ในโลก หลวงตาก็ที่ฝากตัวนี้ เนาะ เคยหน้าบูดอยู่บ่โยม เคยไหม เคย ต่อไปหลวงตาฝากเด้อ ถ้าพูดหลักธรรมตรงนี้นะ จบยาก มันมีหลายแง่หลายมุม จังสินะ เนาะเพราะมันเคยมากก่อนมันนะ เราก็คิดว่าเราทำถูกพูดถูก อยากให้เขาดีก็ด่าเอาคันมันบ่ฟังจังสินะ สรุปแล้วหันบ่คุ้มปานใด แต่ว่าก็ดีอยู่บางคนนะ แต่ว่าเขาเจ้าเอาพื้นเฮาตลอดชีวิต เห็นบ่ ขณะลูกศิษย์ลูกหาแต่ช่วงอยู่น้ำกันอยู่บ่ชะเนงนี่มาเนี่ย คู่มือบ่คือเก่าเนาะครับ แต่ก่อนหายเก่ง <laughs> ยังมานินทาหลวงตาเสืออยู่ เห็นบ่ หลวงพ่อคุ้มอีหลียังวะ แต่ว่าหลวงตาก็เลยใส่หลักธรรมที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเพิ่นแนะนำคำสอน จังอยู่น้ำหลวงตาได้จังสี่เนี่ย แต่ก่อนนี่คันบอกว่าฟังก็คือ มาทางใดไปทางนั้นหมดเลย จังซี่นะ บ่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 ได้เว้าอันนั้นน่ะเนี่ยอ่อนอ่อนอ่อนบ่ได้ค่อยเว้าเนาะ พอไปภาวนามาเลยคักๆแล้วละจัง เฮาใส่หลักธรรม ใครทำผิดเราก็รู้ว่าผิดถ้าผิดจริงๆเราก็ ท่านไม่ต้องอยู่นะกลับเชีย กลับเดี๋ยวนี้ด้วยนะ พออยู่แล้วมันได้แต่บาปก็ว่าจังซี่ แล้วบ่ต้องมาอีกเด้อก็ว่าจัง บ่ได้ให้เด้ เพิ่นก็ครับครับครับก็ไปคือกันในหลวงพ่อบางคนบางรูปนะ จังซี่แหละเขาก็บ่ได้เป็นทุกข์อย่าง จังซี่นะ เพราะว่าบอกแล้วบ่ฟังบ่ฟังคันเว้าแล้วอยู่แล้วได้ได้บาป ก็รู้ตนเพิ่นก็ควรที่จะจังซี่นะให้เพิ่นไปหม่องอื่นซะ แสดงว่าเฮาบ่ได้สร้างบุญบารมีร่วมกันมามันได้บอกกันบ่ได้ ก็ให้ผู้อื่นบอกเพิ่นเอาจังซี่นะ ก็เฮ็ดอยู่จังซี่แหละครับคุมื้อนี้ เข้าใจตัวแม่จี้
โอ้ ซาบซึ้งค่ะหลวงพ่อ
นี่ประเด็นเดียวนี้ยกขึ้นมาหัน
บอกขั้นตอนอันวิธีการสอนกรรมฐาน ของหลวงพ่อพระราชปริยัตยากรนะค่ะ
โอ้ยก็ภาวนามาอยู่แล้วแม่ เนาะอาจารย์มหาเนาะ ก็ภาวนามาอยู่แล้ว ความจริงพระเดชพระคุณหลวงพ่อมันก็ ใส่หลักสติปัฏฐานสี่นั่นนะ แต่ว่าหลักที่เพิ่นแนะให้หันมันเข้าใจง่าย จังซี่นะ ก้าวหลักนี่แหละพระเดชพระคุณหลวงพ่อมาเพิ่นมาสอน แล้วก็ที่สำคัญที่หลวงพระเดชพระคุณหลวงพ่อย้ำก็คือให้มีสติต่อเนื่อง ทำอย่างไร จังซี่นะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเพิ่นบ่เว้ายาวปานใดเด้ คันสิไปส่งอารมณ์ปั๊บเนี่ย เพิ่นสิเว้าสั้นๆแต่ว่ามัน เข้าใจง่าย อย่างหลวงตาเป็นทุกข์นำพระจังซี่ ปีแรกเอาพระไปนำอยากให้พระปฏิบัตินะ แล้วก็เน้นนำผู้หนึ่งพระเพิ่นบ่ค่อยปฏิบัติบัดนี้ผู้อ้ายนะ <coughs> หลวงตาก็บ่ค่อยสบายใจพระเดชพระคุณหลวงพ่อไปสอบอารมณ์หลวงตาเลยโอ้พระเดชพระคุณหลวงพ่อกับผม กับผมเราบ่ค่อยสบายใจ เรื่องอย่างหลวงพ่อ ก็ผม ปรารถนาดีต่อพระอยากให้พระเพิ่นได้มาภาวนานำครับผม แต่ว่ามาแล้วเพิ่นบ่ปฏิบัตินำครับผมว่าซั่น พระเดชพระคุณหลวงพ่อเพิ่นเว้าจังได๋ อาจารย์ประหลัดมาอย่างเดียวนี่เพิ่นว่า บ่ได้เว้าอย่างอื่นเลย มาอย่างมาปฏิบัติครับผม ปฏิบัติก็ปฏิบัติติแล้วบ่ให้มาปกครองเด้เพิ่นว่า เว้าเท่าหันหนึ่งสวงว่าเลยเห็นบ่ จังซี่นะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเพิ่นให้อารมณ์สั้นๆแต่ว่าหากคักอีหลี จังซี่นะ บัดนี้เลยบางอย่างบัดนี้ หลวงตาเนาะก็เคยมาเคยภาวนาไหวนิ่งมันนะ แล้วพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นก็สอนถ้าเราใช้บริกรรมอยู่นี่เรียกว่ามันยังหยาบอยู่ แต่ถ้าหากว่าเราภาวนาไปภาวนาไป ยังไหวนิ่งไหวนิ่งไหวนิ่ง เมื่อจิตมันละเอียดเข้าละเอียดเข้ามันจะไม่บริกรรมมันจะรู้เฉยๆอันนั้นคือจิตที่ละเอียด ก็เลยจำตรงหันไหวบัดนี้ ก็เลยรู้ไปเรื่อยๆบัดนี้ มันนี่ไปหาหลวงพ่อใหญ่เลยบัดนี้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่หลวงตาก็เลยกราบไปถาม เพราะว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระที่ให้บริกรรมนำ ก้มหนอเงยหนอคูหนอเหยียดหนอไปหนอมาหนอเป็นต้น เบิดสุอย่างให้บริกรรมนำ หลวงตาก็เลยกราบเรียนเพิ่น <coughs> ขอโอกาสพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะหลวงตา ก็ผมรู้รู้ซื่อๆได้บ่ครับผม พระเดชพระคุณหลวงพ่อเพิ่นบอกให้ฟังหลวงพ่อสิบ่เถียงคนพะนะ บ่เถียง ไผเว้าแนวใดก็สร้างบ่เถียง อันนี้หลวงพ่อใหญ่ หลวงพ่อเพิ่นเลยว่า <coughs> ได้เพิ่นว่า บ่บริกรรมก็ได้แต่ว่าเพิ่นว่า <laughs> แต่ว่าจังไดบัดนี้ คือเฮาตีตะปูนี่คันเฮาบ่ย่ำหัวตะปูมันบ่ค่อยแน่นเพิ่นว่าเว้าเท่านี้นึง หลวงตาก็สวดปั๊บหล่น ออกจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็เลยภาวนาเลยนี่คือหลวงพ่อว่านะ เพิ่นบอกเท่านี้นึงได้ หลวงตาออกไปปฏิบัติบัดนี้ลูกออกจากอยากลุกหนออยากลุกหนออยากลุกหนอเลยลุกหนอลุกหนอลุกหนอ แล้วก็อยากเดินหนออยากเดินหนออยากเดินขวาหนอซ้ายหนอขวาหนอซ้ายหนอเข้าหนอซ้ายหนอ ไปเข้าห้องน้ำ พอไปถึงแล้วปุ๊บ อยากเปิดประตูหนออยากเปิดประตูหนออยากเปิดประตูหนอเอื้อมมือไปหนอจับประตูหนอเปิดหนอเข้าไปหนอปิดประตูหนอล็อกก่อนหนอ บริกรรมภาวนาอย่างนี้ บัดนี้จากนั้นไปอีกบัดนี้ เฮาที่แปรงฟันบัดนี้ จับแปรงสีฟันหนอจับยาหนอเปิดหนอบีบยาสีฟันที่แปรงหนอบีบยาสีแปรงหนอบีบยาสีแปรงหนอปิดหนอวางหนอจับด้ามแปรงหนอก็แปรงฟันหนอแปรงฟันหนออยู่จังซี่ ล้างหน้าก็เฮ็ดจังที แม้แต่ถ่ายเบาถ่ายหนักก็บริกรรมภาวนาอย่างนี้ <coughs> ขันเท้าชีไทยนักไทยเบากับขวาหนอแส้หนอไปที่โถส้วมหมุนกลับหนอจังที่นะ แล้วค่อยเวิกผ้าหนอเวิกผ้าหนอนั่งหนอนั่งหนอนั่งหนอลงไปก็ถ่ายหนอถ่ายหนอถ่ายหนอนึกถึงสมเด็จพ่อบ่ให้เบ่งแห้งแมนบ่ แมนตัว เห็นบ่เพิ่นบ่ให้เบ่งแห้งเลยทวารจะชอกช้ำ มันจะอาจจะกลายเป็นฤทธิ์สู่ดวงทวารหนักก็ได้ คันเบ่งแห้ง แต่พระเดชพระพุทธเจ้าว่าทวารจะชอกช้ำ ก็เบาๆเบ่งหนอเบ่งหนอสังเกตมันไหลลงไปไหลลงไปตกลงไปทางหลุมกลิ่นโชยขึ้นมาก็นึกมาที่จมูกกลิ่นหนอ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 จังซี่นะ แล้วพอทายเบิดแล้วก็อยากล้างขี้ออกจากก้นหนออยากล้างขี้ออกจากก้นหนออยากล้างขี้ออกจากก้นหนอ ใช้ขันก็ได้ใช้สีก็ได้กำหนดตามนั้นจนล้างเสร็จเรียบร้อย อยากลุกหนออยากลุกหนอก็ลุกหนอลุกหนอแล้วออกมาหนอแล้วก็ ตากหนอแทนแล้วหนอแล้วกดจะโคกหนอ จากนั้นถ้ามันยังเรี่ยราดอยู่ยังติดโถส้วมอะไรอยู่อยากล้างหนออยากล้างหนอจับแปรงหนอถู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 หนอ วางหนอแล้วก็ตากหนอเทล้างหนอตากหนอเทล้างหนอ สะอาดห้องน้ำสะอาดแล้วค่อยออกมา กรรมฐาน เป็นแนวหัน เห็นไหม เมื่อจะออกมาก็อยาก เปิดประตูหนออยากเปิดประตูหนออยากเปิดประตูหนอก็เปิดประตูหนอถ้าเราจะดึงก่อนอยากดึงก่อนออกหนออยากดึงก่อนหนออยากดึงก่อนหนอแล้วก็ดึงก่อนออกหนอแล้วก็เปิดประตูหนอออกมาหนอเป็นต้นจะใส่รองเท้าก็อยากใส่รองเท้าหนออยากใส่รองเท้าหนออยากใส่รองเท้าหนอแล้วก็นึกไปที่ปลายเท้าแล้วก็ใส่รองเท้าหนอใส่รองเท้าหนอ อยากเดินหนออยากเดินหนอขวาหนอซ้ายหนอเป็นต้นทำอยู่อย่างนี้ทั้งวัน กิเลสมันก็ไม่เก่งเกินไป รักนี่หัน เห็นบ่ <laughs> มันบอกเก่งนะอาจารย์มหา คันเฮาเฮ็ดคักปานนี้ เพราะเราไม่ให้โอกาสแก่มารสักนิดเลย
ตาคะ
อืม
วิธีการสอนของหลวงพ่อพระพระราชปริยัตยากรก่อนที่ เอ่อเริ่มต้นสำหรับพระทำยังไงสำหรับคฤหัสถ์ทำยังไง
ฟังเนาะ หลักภาวนาเหมือนกัน
ต้องพระต้องเข้าปริวาสก่อนไหมคะ
อันนั้นขึ้นอยู่ที่เหตุ ไม่เข้าก็ภาวนาได้ แต่ว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อนิยมให้เข้า จะต้องหรือไม่ต้องไม่เกี่ยว เพื่ออะไร ใจมันจังบ่ดื้อหลาย เพราะมันมีข้อปฏิบัติมีวัดปฏิบัติ ถ้าสมมติว่าไม่เข้าปริวาสกรรมอยากไปไหนก็ไป เพราะจิตนี้ มันเป็นธรรมชาติที่น่าดูนะ <laughs> เนาะ แมนตัว ธรรมชาติของจิตเห็นไหมผันทนังดิ้นรน ดูสิ ดิ้นไปหากามคุณ ถ้ามันดิ้นขึ้นมาถ้าไม่มีปริวาส มันก็ไปแต่ตัวนู้น เห็นบ่ สอง จับพลังกวัดแกว่ง เห็นไหม ถ้ามันดิ้นไปหาอะไรไปหากามคุณจิตนะ อยากจะสบายอยากจะอะไรต่างๆทุกอย่าง รูปสวยๆเสียงเพราะๆกลิ่นน้ำหอมรสอร่อยอร่อยสัมผัสที่นุ่มนวล อันนี้ดิ้นไปหา กามอย่างนี้ จะพลังกวัดแกว่ง เห็นไหม เชื่อได้ยาก